งอนอะไร ฮะแม่ยังไม่ได้ว่าอะไรให้หนูเลย กดเรื่องอะไร อืม หนูฉี่ใต้โต๊ะทำงานแม่อะ ที่ฉี่หนูก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ เห็นปะน่ะ แม่แค่ถามเฉยๆว่าใครฉี่ แม่ยังไม่ตีหนูเลย ทำหน้าตาละห้อยแสดงว่ามีความผิด ใช่ไหม โซจูผิดใช่ไหมคะ อืม ไม่ต้องมาบีบน้ำตาแม่ยังไม่ว่าอะไรเลยแม่ถามเฉยๆ